มีดบ่เขาเลย
ดังคมบ่ล่ะ ดังคมก็ดังอะค่อย ได้หลายเติบตัวนี้
เป็นไง
สองคู่เลย
อ้วนหน่วยหน่วยหลายไม่ขั้น บ่มี
โอ้ยมีดกับปาดห้ามกับบ่เขา ออมหอยมื้อนี้ออมหอย รอบ หมุนรอบๆนะ ได้เห็น ต่อไป เดี๋ยวถามมันออกมา ค่อยๆเทลง ต่ำๆเนี้ย ค่อยๆค่อยๆพ่นออกไปใส่นี่น่ะใส่รวด นั่นแหละ ใส่หลายค่อยแซ่บ เขียวลูกอม เออ เอาละ พอ เยี่ยมหายน้ำมันสิ
ครับ ไม่มีครับ
บ่ได้ลักเห็นอยู่
ของลูกพี่
หน่อยใส่น้ำตาลบ้าบ่อ้อมหอย เอาละมาเถอะ โอ้ยมักธรรมชาติแหมบ่มักคนเฮ็ดแหม อย่าไปเฮ็ดเถอะ คนอื่นสิมักนำ ต่อไปน้ำเค็มน้ำเค็ม รสดีบ่มักรสดีบ่มักรสดี บ่ใส่เอาเกลือหยอดลงนะ
โอ้ยใจไหนนะครับ
ฮะ
ไปแล้ว
ใส่แล้วบ่ต้มตั้งโดน โอ้โห ต้มตั้งโดนตั้งแต่หอยลงอยู่ว่าอยู่ว่าอยู่คนยังไงหอยก็ระวังแน่มันเฮียจะได้ของใส่อีกใส่อีกใส่อะไร เอออุ้ยพลาดแล้ว คนจังไหนคือคนไงแท้กูเห็นหอยว่ะ เออ แกงหอยเรื่องบอกหอยลง <laughs> เยี่ยมมาก สิได้ไหม พระนั่นเอาฟ้าหมอมาปิดยางดีนึกว่าหอยลงแล้วโอ้ยนายสุดดี
สองครับ สองครับ ครับ
โคตรได้บรรยากาศ ออมหอยกลางยังก่อน กลางรัดกลางบ่แม่นกลางฝูงบิน <laughs> เสียงเครื่องบินหรือว่าเสียงเครื่องบิน ไม่หล่นเลยว่ะ ออมห้อยออมห้อย คนมึงดูระวังเด้อมันระวังเฮีย คนเบิ่งคนไอ้ข้าวเบียร์น่ะมันสิไหม้หม้อมันหยังดิติดดากหม้อ ตักให้ฮอดก้นเด้อเอาข้าวเบียร์ขึ้นข้าวเบียร์มันติดหม้อ เออเนี่ยจะได้กินมานี่
มี
เออแผนกคุ้มเพิ่งแผนกคุ้มเพิ่ง สามารถลดสามารถ ใส่ลงไป ของหอมเลยนี่ หลดเบิดเอาเป็นของน้อยๆมานี่หอมแล้วความหอมเริ่ม เอาเออใส่มีดกับขาดเอามีดตัดเท้ากับขาด <laughs> เอาลงติ๊กต็อกเลยทาพัดเนี่ยเอายอครับ เออ <laughs> เออเอาครับเอาละเร็วเร็วเขาเฝ้าเลยเดี๋ยวเขา ซุมรันเว่เขาหยิบมาเดี๋ยวบาทเนี่ยห้อง ถือเขา จับได้ห้องบาทนี่เช็ดโดนเรื่องเนี่ยไฟนี่ หอยเป็นแต่ซุกไปครับสุกแล้วมั้งจ้าบ่า แม่นบ่ ปรุงไปบ่านี่ ซีมังดูซีมังดู จางเจียวเลียว จางเจียวเลียว <laughs> จางเจียวเลียว ปรุงเลย ปรุงเลย ปรุงให้มันแซ่บ ปรุงเลย ใส่คัก ให้มันเข้ม เอา เริ่มมั่วแล้ว เริ่มมั่วแล้ว ปลาเล่นของกันหน่อย เด็ดยอดมาใส่เลย ปลาแดก เออ ใส่เลย หลายๆ พอ เอาละ บาดนี้ คน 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 ขาดผงชูรส แซ่บแล้ว มา จวดแล้วบาดนี้ ขาดผงชูรสบาดนี้ น้อยเดียว น้อยเดียวผงชูรส นี่นะครับ ทีเด็ดของเราผงนัว เอาใส่ได้หลาย เออ บ่ประชดซื่อๆ ประชดซื่อๆ
คน คน คน
ประชดซื่อๆ เอาละบาดนี้ ได้กินแล้วมื้อนี้ เตรียมตัวจุ๊บๆ ดีค่ะ ดีครับ เออ ตำแบบใดสูตรใด เอา ลองมัน โอ้ย เฮ็ดไปเนาะ ปลาเล่นของเฮ็ดหน่อย โอ้ เสียงได้บาดนี้ เออ แม่น อันนั้นไว้ใส่หอย ถูกต้อง ตักหอยแม่ ทุกคนยืนถ่ากันนี่ยังวะนี่
หอย หอย หอย
โอ้ย ก็จะยืนถ่ากับพวกลูกตักซอยกันทีละ นายเด้เนาะ เด็กน้อยพวกนี้ แล้วบัดนี้ เริ่มเป็นงานแล้ว ซุมกินได้เริ่มเป็นงานแล้วบัดนี้ ซุมเฮ็ดบ่ค่อยมี ซุมกินเริ่มเป็นงานแล้ว
ไม่